Welcome ครับ คือ ผม ไลฟ์ stream แนวตั้งไม่ได้ โคตรเศร้า คือวางแผนมาเรียบร้อยแล้ว โอ้ยว่าแบบเออมาแน่นอนรอบนี้ทั้งเปิดกาชาทั้ง ตัวของอะไรนะ โหมดใหม่กลายเป็นว่าทำไม่ได้ สวันนี้เปิดกาชาอย่างเดียวเพราะนั้นมา ซี บี เพื่อสามมงกุฎ full team Let's go เปิดมาอุ้ย อือหืออือหืออือหือมีทองมาหนึ่งโอ้โหสุดยอดมาก อันที่สิมันทองอยู่แล้วเพราะนั้นไม่เป็นไรหรอก เปิดมาตู้แรก Winning Ticket เขาวินเทอร์โบเราได้มาแล้วเรียบร้อย ทอง ไม่ไหว เป็นมอดี้คาเนพานอยเซอร์ แล้วก็ยาวเลยคราวนี้ โอ้ Anniversary Boy มาแล้วจ้า
ルールもタブーもない。私の道は私が決める。
จบแล้ว เท่กระโดดไปจิงโจ้ พุ่งไป สู่ทุ่งดอกไม้ พลังแห่ง Anniversary Boy จงเรียกผมว่า Anniversary Boy ซะ แล้วก็นี่จ้า มันจบแล้วอนาคิน พูด